ครับคุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้บางระจันน้ำตาแตกทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับพ่อแท่นพ่อทองเหม็นไปซะแล้วฮะแต่
อืม
ค่ะ
สองคนนี้ยังมีชีวิตอยู่แล้วมานั่งอยู่ในรายการเราด้วยครับพ่อสังกับพ่อฟักใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับทั้งคู่
ค่ะ
ครับสวัส
ครับ
ะ
ดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียกว่าตอนนี้เข้มข้นมากสำหรับบางระจันอย่างที่พี่ไก่บอกว่าเมื่อคืนนี้สองวีรชนเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วก็คือพ่อทองเหม็นกับพ่อแท่นแต่ว่าสองคนนี้ยังอยู่
สวัสดีครับ ครับ ยังอยู่ครับ
แล้ววันนี้สองคนนี้เรียกว่าพามาเนี่ยสุดขั้วมากเพราะว่าคนนี้สุดเฮลประจำกอง
อ่าฮะ
ค่ะ
ส่วนคนนี้เรียบร้อยที่สุดประจำ
เอ
เฮ้ยจริงเหรอ
กอง
อ
ทำไมปั้นจัน
เฮลจริงไหมคะ
เดี๋ยว
ทำไมปั้นจัน
อันนี้คืออะไร
ค่ะ
ทำได้
ครับพี่ปั้น
อันนี้คือไม่จริง
ไม่จริง
เฮลนี่คือยังไงฮะ
อ๋อไม่จริงคือพี่ไม่ได้เป็นคนที่เฮลที่สุดใช่ไหมครับ
เออ เขาบอกว่า
ไม่เรียบร้อยที่สุดไม่จริงครับ
<laughs> เขาบอกว่าปั้นจันเนี่ยชอบแกล้งคนอื่นในกอง
ครับ
จริงเหรอ
อืม
ก็ชอบที่จริงมันเหมือนเราอยู่กันวัยรุ่นนะฮะเราจะ
ใช่ครับ
ค่ะ
มีแก๊ง
อ่าฮะ
ที่เป็น
แก๊ง
พ่อวีรชนเนี่ยก็จะเป็นผู้ใหญ่พวกพี่เต๋า
วีรชน ใช่ครับ
อ๋อ
สมชายพี่ภูริอะไรอย่างเงี้ยพวก่แก่ๆ
แล้วพวกแกๆเออ
ครับอย่าไป
อันนี้พี่พูดเองนะผมไม่ได้พูดนะ
อ่า
ผมไม่ได้พูด
อ่า
เราไม่ได้อยู่แก๊งนั้น
เราแก๊งวัย
ไม่อยู่แก๊ง
อ่า
รุ่น
เราแก๊งวัยรุ่นอายุ
ครับ
อืม
ต่ำกว่า26ปี
คือเรียกได้ว่าคือเรียกได้ว่าถ้าเกิดเป็นแก๊งเด็กๆนะครับตัว
อืม
ค่ะ
ที่เป็นหัวหน้าเนี่ยก็จะเป็นพี่ปั้นส่วนถ้าเกิดแก๊งรุ่นวีรชนเนี่ยจะเป็นพี่เต๋า
อ๋อ
อ๋อ
เรียกว่า
นี่สถาปนาเป็นหัวหน้าแก๊งเลยเหรอ
หัวหน้าแก๊ง
เป็นหัวหน้าแก๊งครับเป็นสองรุ่นครับ
เออ
แต่ไงเราก็ต้องยอมสมชายเขาแหละครับ
ค่ะ
เพราะเขาตัวจริงใช่ไหมฮะ
เออ
เขาตัวจริงครับ
แต่จริงๆเห็นว่า
ค่ะ
พี่เต๋าก็ไม่ได้ยอมพี่เต๋าเท่าไหร่แต่กลัวที่สุดคือกลัวพี่นุ่น
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
ทำไมถึงเกรงใจพี่นุ่นศิลพันธ์ขนาดนั้น
คือเราเป็นคนที่ชอบแกล้งแต่พี่นุ่นเนี่ยเขาจะ
ใช่
นอกจากถ่ายไปถ่ายละครปั๊บพี่นุ่นเขาจะมีธุรกิจส่วนตัวเขาจะเป็นผู้หญิงที่แบบ
ค่ะ
เป็น working woman นะครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
ทำงานตลอดเวลาครับแล้วก็จะมีแล็ปท็อปของเขา
ใช่
ค่ะ
บางทีเขาก็ว่างแล้วเขาก็ทำงานเราบางทีเราแบบเฮ้ย
อ๋อ
ไปเล่นข้างๆพี่นุ่นหรืออะไรเงี้ยเสียงดังอะไรพี่นุ่นก็จะแบบ
คือเราสัมผัสเขาไม่ถึง
แบ่งใจ
คือทุกคนจะไม่รู้ว่าณเวลานั้นนะพี่นุ่นเขาคิดอะไรอยู่ครับ
อ
ใช่
อ๋อ
แต่
ืม
อ่านยากใช่ไหม
ทุกคนจะเฮ้ย
เขาจะไม่ค่อยพูดอะไรเขาจะส่งสายตาแบบ
ไม่ค่อยพูดเลย
อ่
พอเถอะ
เพราะว่าแบบ
า เออ
แต่จริงๆแล้วพี่นุ่นน่ารักครับ
ไม่
แกล้ง
น่ารัก
เล่นกัน
คนอื่นก็ได้
ใช่ครับ
เออแต่รอนี่เรียบร้อยมันจริงเหรอ
ค่ะ อืม
เขามีมุม dark ครับ
เอา
ขอมุม dark หน่อย
โอ้โหเดี๋ยว
ยังไง
สิ
อ่า
ดังยังไง
คือ ทำไมผมใช้กับมุม dark ผมดูผมน่ากลัวมาก
โอ้นี่แต่รายการเราเพิ่งจะเล่านะเขาเป็นพ่อพระเอกมาไม่สบายแต่ไปงานเลยนะ Happy Birthday แฟนคลับ
Happy birthday
อ๋อ
หน้าซีดจ้า
อืม
ไม่ที่
ใช
แล้ว
จริ
่เออ
งรอนเป็นน้องเป็นเด็กน่ารักแล้วก็แบบเป็นคนที่
ค่ะ
take care ห่วงใยคนอื่นเสมอแต่ว่า
โอเคชมก่อน
อืม
อันนี้ชมก่อน
เพื่อจะ
อ่าแล้วเดี๋ยวมุม dark ตามมา
ชมก่อนชมก่อน
แต่เขาจะมีแบบว่าบางทีพูดแบบ พี่แบบสมมุติเวลาคุยมุกกันอยู่หรืออะไรเงี้ยแล้วแบบพอพูดไปเรื่อยรอนเขาจะยิงมุกขึ้นมาแบบ
อ่า
พี่ก็ไม่น่าโง่เลยนะ อะไรเงี้ย
คือจังหวะผมจะเป็นคนจังหวะบางทีผม
อ่า
คนจะไม่คิดว่าผมจะพูดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแต่เวลาพูดขึ้นมาทุกคนจะแบบโหพูดแรงว่ะอะไรเงี้ยคือทุกคนจะแบบทุกคนจะงอนนะทุก
อ่า
แล้วส่วนใหญ่จะเป็นคำที่มันเฉือนนะฮะเฉือน
คนจะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหรอ
เหมือนแบบโดนกรีดทั้งเป็น
กรีดใช่ไหมจริงไหมแฟนคลับจริงใช่ไหม
เออ
เดี๋ยว ทำไมตอบเร็วจังเลย
แบบไม่คิดเลยบอกว่าจริงอ่ะ
จริงใช่ไหม คุณผู้ชมขนาดตื่นเช้าขนาดนี้แฟนคลับยังอุตส่าห์ชูป้ายไฟ อันนี้ยังเรายังงงนะครับคุณผู้ชม
ไฟแน่นมาก
<laughs> นี่เอาทีวีเอาแฟนคลับทักทายคุณผู้ชมหน่อยที่กล้องนี้
ค่ะ
สวัสดีครับแฟนคลับครับ
สวัสดีครับแฟนคลับ
แฟนคลับ
ขอบคุณ
ทุกคน
น่ารัก
นะครับ
ขอบคุณ
มาก
ขอบคุณทั้งแฟนคลับพี่ปั้นด้วย
มากนะฮะ
ครับ
ของรอนด้วยครับ
ครับตื่นเช้าจริงๆครับ
มาด้วยกัน
ตื่นเช้ามาก
ใช่ครับพวกผมยังไม่อยากจะตื่นกันเลยครับ
ครับ
เอากลับมาที่เรื่องของละครหน่อย
ละคร ตอนนี้ความเข้มข้นบทของพ่อสั่งยังไงบ้างหลังจากไปสืบราชการลับเมืองอังวะแล้วก็กลับมาแล้ว
คือที่จริงตอนนี้เราทุกคนไม่ว่าจะเป็นเหล่าวีรชนหรือว่าทาง คำหยาดนะครับก็
ครับ
สู้พม่าไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เขาสุกี้เนี่ยเขานำปืนใหญ่เข้ามา
ถูกต้อง
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็ต้องไปหาปืนใหญ่เพื่อที่มาสู้กับเขา
ครับ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้พ่อทัพเนี่ยก็เลยเป็นตัวแทนที่จะขี่ม้าเข้ากรุงศรีนะครับเพื่อไปขอยืมปืนใหญ่
ใช่ครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงที่ลุ้นแล้วว่าพ่อทัพจะกลับมาได้หรือเปล่า
อืม
นั่นน่ะสิมันลุ้นตรงนี้นะอันนี้ถือเป็นศึกที่8หรือเปล่าใช่ไหม
ศึกที่ 8
ศึกสุดท้าย
ศึกที่ 8ละ
แล้วครับ
แล้ว
ครับ
มันจะ
อืม
ใช่
เจ็บปวดหัวใจขนาดไหนสำหรับแฟนๆละคร
ใช่ก็ติดตามใช่ครับ
อาจจะมีพลิกนะมีพลิกอาจจะรอดก็ได้เอ๊ะหรือ
เหร
อ๋อเหรอ
เปล่า spoil
อ
ใช่คือ
อ๋อ
ไม่คือตามที่เราเรียนกันมาเนี่ยบางระจันคือชาวบ้านที่เสียสละ
ใช
สละชีพเพื่อชาติ
่
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นชัดเจนว่าไปทั้งบางระจัน
คือมีน้ำตาแน่
แน่นอนครับติดตามเพราะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ว่าผมเกริ่นไว้ก่อนครับในวันที่เริ่มถ่ายฉากที่ตัวละครแต่ละตัวต้องไปบทสรุปของแต่ละตัวครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือเวลาคนนึงเข้าฉากอยู่เนี่ยแล้วอีกคนไปเช็คกล้องเนี่ย
อืม
คืออย่างผมเนี่ยผมเดินหนีเพราะว่า
อินใช่ไหม
กลั้นน้ำตาไว้ไม่
อิน
อินใช่
อยู่
อินมากยอมรับว่าเราอยู่กับตัวละครแล้วก็อยู่กับชาวบ้านมาเราถ่ายปีกับ3 เดือนนิดๆนะครับแล้ว
ค่ะ
ถึงวันที่มันต้องเป็นฉากที่มันต้องปิดตัวของแต่ละตัวแล้วก็
ปิดของแต่ละตัว
คือภาพระเบิดที่ลงมาในค่ายยังติดตาผมอยู่เลยนะครับเพราะว่าเรา
อืม
ฟังก็ขนลุกอ่ะ
อินไง เราอิน
ค่ะ
คืออยากให้ติดตามดูเราจะได้เห็นว่าความเสียสละของเขาเรียกว่าตัวละครหรือว่าของวีรชนแต่ละคนเนี่ยจะเป็นยังไงติดตามครับรับรองว่าน้ำตามาแน่นอนแต่ทุกๆตัวมีกิมมิคหมด
อืม
ครับ
อืม
เสียชีวิตหรือว่าเราทำเนี่ยเพื่ออะไรเพื่ออะไรทุกตัวมีบทสรุปหมด ใช่ครับ
ที่ดำเนินเรื่องมาตั้งแต่ต้นพอถึงจบจะได้รู้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยมีความสำคัญยังไงแล้วจบมี
ใช่ครับ ใช่
character มีกิมมิคยังไง
อืม
ทุกคนมีหมด
ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะส่วน
ใช่ครับ
อืม
ของพ่อสั่งนี่เขาจะมีคู่ก็คือ
ครับ
ใช่มีคู่จว
จวง
ครับก็
ง
โบสาวิตรี
ใช่ครับโอ
ครับ
อืม
สาวิตรี
อันนี้คู่กว่า
เป็นยังไงบ้างครับกับการแสดงกับโบ
กับโบเป็นไงบ้างคะ
ก็กับโบก็โบเนี่ยเป็นรุ่นเดี่ยวป้าหนันนะครับก็ถือว่าเป็นเพื่อนที่น่ารัก
ไอ้ปั้นจันวันนี้มันเน้นเรื่องรุ่นบ่อยนะ
ได้นะ นะ
ไอ้พวกแก่ๆก็แก่ๆไปนะ
แต่ยังตัวเองยังเด็กอยู่
อะไรนะ26ลงมา
26ลงมา
โอเคโอเคอะ
ใช่อ่ะพี่26ลงมาพี่เท่าไหร่
28
นี่แค่นี้มันยังโกหกอ่ะ ปั้นจันเชื่อถือได้ด้วย
ก็บอกแล้วว่าเฮลที่สุดประจำทีม
เนอะ
ก็ทำงานกับโบก็สนุกสนานครับที่จริงเราเป็นก๊วนแก๊งที่สนิทกันแล้วมันก็ทำงานคือต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เฉพาะคู่ป้าจันกับคู่โบที่รู้สึกว่าเคมีมันเข้ากันได้อย่างง่ายดายไม่ว่าจะเป็นรอนหรือว่าน้องๆคนอื่นๆเนี่ย
อืม
ครับ
หรือว่ากับ นักแสดงคนอื่นเคมีมันตรงกันหมด แล้วมันทำให้การแสดงของเรื่องนี้ออกมา
ใช่ครับ
perfect มาก เพราะว่า
ใช่
เราเข้าขากันและที่สำคัญพอนอกจากเราจะสนิทกันในขณะถ่ายทำแล้วเนี่ย
อืม
เป็นละครเรื่องแรกที่ผมรู้สึกว่าพอจบออกมาปั๊บนักแสดงยังเหนียวแน่น
คิดถึงกัน
ยังคิดถึงกันยังห่วงกันยังนัด
ใช่ครับ
meeting กันตลอดเวลา
ไม่คืองานมันหนักไงใช่ไหม
อืม อยู่ด้วยกันนานต้องเห็นอกเห็นใจกัน
ใจมันอยู่ด้วยกันนานมันต้อง บากบั่นมายื้อกันเยอะนะ
ค่ะ
ใช่ครับผม
เออ
อืม
นะ
คนอื่นเนี่ยเขามีคู่กันหมดเออ
เขามีคู่คนนี้ไร้คู่อยู่คนเดียว
พ่อฟัก
ฟ้าฟ้า
ใครจะไปรู้เขาคู่กับหมู่เคลิ้มครับคนนี้
จริงๆตอนจบ
อ๋อมันมีหมู
เอามันได้กันเอง
พี่อย่าไป spoil อย่าไป spoil ตอนจบ จริงๆนี่คือกิ๊กอยู่กับหมู่เคิร์ฟพัก
เขาจิ้นกันอยู่นะครับ
อ๋อ
ก่อนดีกว่า แล้วก็เรื่องนี้จริงแล้วครับอย่างที่ติดต่อมาคือก็จะเป็นตัวแทนของครอบครัวครับเพราะผมเอง
อืม
อืม
เป็นพี่ชายของเฟื่องกับแฟง
ใช
ครั่บก็จะเป็นละครที่ถ่ายทอดมุมมองของชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งครับที่ในระหว่างสงครามเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันเกิดเรื่องไม่ดีไม่ดีขึ้น
ครับ
แต่ว่าเราเองเนี่ยต้องเป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัวที่
อืม ค่ะ
อืม
ดูแลตัวแม่หรือว่าตัวน้องสาวครับก็ตัวผมจะ
อืม
อืม
เป็นถ่ายทอดมุมนี้
อ๋อเป็นมุมของ
อืม
เป็นหมู
ครอบครัวมีทุก
เป็นมุมครอบครัว
ค่ะ
มุมอ่ะใช่ไหม
เรื่องนี้มีอย่างที่บอกไปคือตัวละครมันจะมีทุกมุม
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วถ้าต้องมีคู่จริงๆอ่ะอยากมีคู่แบบไหน
อยากคู่
โอ้
โอ้โหอันนี้
อยากคู่ใครอยากคู่
เดี๋ยว อันนี้
อยู่ดีๆก็ดึงเข้ามาเรื่องส่วนตัว
ใคร
คือในเรื่องของชีวิตจริงครับผม
ชีวิตจริงชีวิตจริง
อันนี้ความสามารถพิธีกรล้วนๆนี่บอกเลย
นี่พี่ถามโดนใจแฟนคลับเปล่า
ใช่ไหมเออมุมส่วนตัวอยากได้แบบไหน
นะโดนใจ เออเออ
โอ้
เออเอาแล้ว
เอาส่วนตัว
เอาให้เลือกในละครก็ได้มีช้อยอย่างแม่เฟื่องแม่แฟ
ครับ
เออ
งอะไรอย่างงี้
หมู่เคิร์ม
เออ
ยังมีหมูเขายังมี
เออเออ
จิ้นให้ยังจิ้นให้อยู่นะ
อ่าอ่า
จริง ๆ แล้วนะครับโอ้โหถ้าเกิดถามสาวๆทั้งหมดมี4สไตล์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
มีสบายมีจวงมีเฟื่องกับ
อย่าลืมนะ
เฟื่องมี
แฟง
ถ้าคุณเลือกอีก3คนน้อยใจเลยนะ
แฟน
ทำไงดีอะ
เออเอาเลยเอาหมด
เลือก หมูเคลิ้ม
อันเรื่องหมูเขา
เลิกแล้ว
ผมมันออกอากาศผมพูดไม่ได้ครับเพราะว่า4คนนี้ผมสนิทหมดนะถ้าเลือกคน
เอาเป็น character ก็ได้ character ที่อยากได้
อืม อ่า
จริงๆชอบผู้หญิงเรียบร้อยครับ
เอาละ
ชอบผู้หญิงเรียบร้อย
เพราะเขาเป็นคนเรียบร้อย
ก็ต้องที่นู่นแล้วล่ะ
ชอบเรียบร้อยเรียบร้อย
เออ
อย่างนี้ต้อง
เพราะผมก็เรียบร้อย
ให้ฝาก
อ๋อหันมาที่นั่งพับเพียบหมดเลยนะเนี่ย นี่พับเพียบหมดเลยเรียบร้อยหมด
ให้ฝากละครดีกว่าเพราะว่าคืนนี้ก็เข้มข้นแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะอวสานแล้วสำหรับ
อืม
นะครับใครก่อนดีครับ
บางระจัน
รอนก่อนเลย
เอาผมก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็เป็นตัวแทนครับนักแสดงจากเรื่องบางระจันนะครับก็ตอนนี้กำลังเข้มข้นครับถือว่าเป็นละครฟอร์มใหญ่ของช่อง3ด้วยแล้วก็อย่างที่บอกไปเหลืออีกแค่2ตอนเท่านั้นครับคือคืนนี้ก็คือวันจันทร์หน้าครับรับรองว่าสนุก
อืม
แล้วก็ได้แง่คิดในมุมมองต่างๆมากมายแน่นอนนะครับติดตามแล้วก็เตรียมทิชชู่ครับเสียน้ำตาชัวร์
อืม
โอ้โห
ครับ ก็อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับก็ ที่จริงมันตอนสุดท้ายมันเศร้าครับแต่ว่าก็อยากให้ดูเพราะว่าทีมงานรวมถึงผู้จัดผู้กำกับนะครับพี่หนึ่งคทาหัดคนเขียนบทเนี่ย
ใช่
ทุกคนตั้งใจลงแรงกับเรื่องนี้ไปมากนะครับก็
ครับ
อยากให้ดูตอนจบว่ามันการตายเพื่อเสียสละเพื่อชาตินี่มันสวยงามขนาดไหนครับผม
อื
ครับ
ม
ค่ะ
ค่ะ
พูดได้ดีมากจริงๆนะ
แฟนๆก็ต้องติดตามชมบางระจัน
ค่ะ
นะ
วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองคนด้วย
ครับยินดีมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากเลย
ะ
แต่
ครับเดี๋ยว
ครับ
เป็นข่าวบันเทิงยังไม่หมดเพราะว่าวันนี้เดี๋ยว
คอยติดตามกัน อ่าฮะ
10 โมงเช้าวันนี้นะคะแฟนๆ
อ๋อใช่
อย่าลืม add ไลน์ CH3 Official แล้วเราก็จะได้สติกเกอร์ นี่อย่างภาพนี้ก็เป็นน้องเจมจิ
อ่าอ๋ออ๋อ
ทำท่าเหมือนแบบเสียใจ
สติกเกอร์ออกมาแล้วเหรอ
สติกเกอร์ออกมาแล้ววันนี้อย่าลืมโหลดกันนะคะสิแต่ว่าต้อง
อ่า
add friend ก่อน CH3 Official นะคะ แล้วก็จะได้นี่แหละสติกเกอร์ไลน์ของน้องๆ ดาราแต่ละคน มีเจมจิ มีเบลล่า มีณเดชน์มียายา16 พระนางทางช่อง 3 เรียกว่าได้สติกเกอร์กันไปฟรี
อ่าฮะ
ๆ เลยแล้ว add friend แล้วห้ามบล็อกนะ เพราะว่าเราจะได้ติดตามข่าวสารเรื่องราวของแฟนๆ
อ่า
ของละครช่อง 3 นักแสดงทั้งหมดหรือเรื่องราวของบางระจันหนุ่มๆสองคนนี้ก็จะมีมาให้ติดตามกันด้วย
ใช
10 โมงเช้าเรียกว่าโหลดแล้วก็
่ อ่า
add friend กันได้เลย
ยกตัวอย่างอย่างเช่นอาจจะมีข้อความเข้าไปในเสียสาว Official ว่ารอนเจอแล้วสาวเรียบร้อย ปั้นจันอายุจริง 35
อะไรอย่างนี
อะไรอย่างนี้
้
28 ครับ
นะโอเคนะเดี๋ยวก็ติดตามกันนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับและเดี๋ยวช่วงหน้าอีกหนึ่งนักแสดงบางระจันรออยู่ใน
ค่ะ
video wall ครับเป็นไงบ้างโบตัน
ค่ะหนึ่งนักแสดงเซี่ยวเล็กๆค่ะภูมิใจด้วยแต่ว่าไปทำบุญกันดีกว่าวันพรุ่งนี้วันมาฆบูชามาดูเรื่องของฝนวันมาฆบูชากันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาติดตามค่ะ
ครับสักครู่เดียวกับน้องโบตันนะครับแสดงบางระจัน3วินาทีในเรื่องครับ
ค่ะ
พระมเหสี
พระมเหสีพระมเหสีครับ
มันไม่ได้สีนะ